ดีครับพี่น้องมื้อนี้คลิปแรกแหกมานะครับวันนี้หัวก็ได้ถ่ายคลิปเอาไปซื้ออัน แนวมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่น้องกินนะครับไปแมคโคร
เมื่อนี้นะครับผมมาพบกับรายการครัวคุณกดนะครับ ผม ครัวคุณกดที่ซื้อกระช่ายไหมบอลเลยนี่
บ่
เอา
ข้าวข้าวคุณกด
ฮะ
บ่มีกระส่ายมาเสียได้
เอาจักเหล่าสู้กับขี่มอไซค์ฝากบักโทรหาบักฟิล์มมันซื้อมาให้ ขาดอิหยัง
หากระส่ายแล้วกระส่ายอยู่ขั้นตอนเริ่มต้นแรกเลยนี่
ตำแล้ว
ซื้อแต่พริกแกงมา
นั่นบ่
ซื้อมาอั่นเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น
เลิศ
นี่ครับ ผมครัวคุณกดครับมื้อนี้ครับมื้อนี้คือครัว
ปลาแดกมีแล้วปากแดง
ประเดี๋ยวบ่ต้องซื้อประเดี๋ยวบ่ต้องซื้อเนาะเนาะพี่เปา
แม่น
มันเป็นสปอนเซอร์หลักของเราอยู่แล้ว
นี่ล่ะเงินอันที่แม่แม่เพิ่นให้น้ำใจมาไลฟ์สดเมื่อคืนซื้อข้าวแล้วก็มาซื้อแบบเหนียวมาเฮ็ดนี่เบิดพอดี เกลี้ยงมินลินป๊าดคือฉิว
ยืมตะหมอเพิ่นก็ได้เหรอ
เออ
นี่เตาเขามีอยู่ทางไฟคนละ
ทานเลยปะ
ฮะไฟคนกดเลย
เอาบ่มีทานเลย
เอาขึ้นกดเลย
ถ่านบ่มีอีกติ
เพื่อนสดมันสิควัน
หืม
ถ่านไป
มันควัน
ซื้อจักคราว
มันควัน
ครัวแล้วมื้อนี้คักคัก
สวัสดีคร
โอ้ย
ับ พี่เปา
อิหยังถอดกางเกงอีกแล้ว
ป้าดกางเกงแม่คุณน้ำแฟชั่นครับนะ
เอาก็ใจหลายตัวเลย แม่น
Lazada ตัวเดียว
บอกแม่มันเป็นตัวเดียว
พี่เปาจะได้ย้าย จะได้ย้ายออก
รู้แล้ว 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 รู้เบิดแล้ว
ย้ายไปอยู่กับพี่เปาเลย
ไปอยู่หน้าห้องกูไปสู่กูเป็นปูนอนเลี้ยงกันอยู่หั่นฮะ
อยากกินขนมเส้น
นี่เด้กำลังสิเฮ็ด
เปามาลองใส่ชุดนี้ให้ดูหน่อยเร็วๆพี่เปา
ว่าไงเตาแก๊สก็ได้กด
หา
กดเตาแก๊สนั่นล่ะ
เปามาลองใส่ชุด
ให้พี่เปาไปบอกครูเอบอกว่าขอใช้เตาแก๊สนี่
บ่มันเตาแก๊สเพิ่นมันสิเบิดบ่
ใส่ห้องกระดังไฟ
ดังไฟเอา
เอาสิ
ไปซื้อถ่านนะ
เขาต้องไปสื่อทันพบพบพอกันหนึ่งทุ่มพุ่นละเดี๋ยวไปสื่อทันก็ไปสื่อกระซ่าให้มันเดี๋ยวเลย
อืมถือทานก็ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปสื่อข้าวเดียว
ก็แล่นไปซื้อคราวเดียว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
นี่เอาวางไว้นี่ เอาเนี่ยไปวางไว้ในห้องนั่นไป
เดี๋ยวเป็น EP สองจากต่อคลิป
อืม
พี่น้องครับ อุปกรณ์มาครบเฮ้ย
ร้อนครบ
ฝากให้เด้อ
เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่
ไปเบิ่งนี่ครับกำลังเฮ็ดสุด
ขออนุญาต ตัดภาพไปตอนที่เราซื้อถ่านกับกระชายมาเรียบร้อยเลยนะครับ
นั่นครับผม
โอเคครับ ไปครับ